ฝรั่งไม่รู้ความหมายของชื่อตัวเอง คิดดูสิครับ ส่วนใหญ่ฝรั่งไม่สนใจความหมายของชื่อเลย โดยเฉพาะที่เยอรมันบ้านผม ถามว่าชื่อของฝรั่งมีความหมายไหม ก็มีนะ แต่เหมือนที่บอกฝรั่งส่วนใหญ่ไม่สนใจนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นฝรั่งตั้งชื่อให้ลูกยังไง ก็มี7ปัจจัยดังนี้ที่เขาพิจารณาตอนตั้งชื่อให้ลูก 1. ชื่อเพราะไหม ทั้งพ่อทั้งแม่ชอบไหม 2. ชื่อเข้ากับนามสกุลไหม 3. ความนิยมของชื่อ ส่วนใหญ่ไม่เอาชื่อที่เขานิยมมากเกินไป เพราะไม่อยากให้ลูกมีชื่อเหมือนคนอื่นหลายๆคนนะครับ 4. ชื่อคล้ายๆคำไม่ดีไหม หรือคำตลกไหม ชื่อเป็นคำคล้องจองของคำไม่ดีหรือคำตลกไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่เอาดีกว่า เพราะเดี๋ยวลูกถูกแกล้งถูกหยอกจากเพื่อนๆที่โรงเรียน 5. ไม่เอาชื่อที่คล้ายๆชื่อพี่น้องดีกว่า เพราะเดี๋ยวคนอื่นจะงงกันจำกันไม่ได้สักทีใครคือใคร 6. ชื่อจะเหมาะสมตอนลูกโตไหม ตอนลูกเป็นผู้ใหญ่ไหม 7. ชื่อสะกดยากไหม ถ้ายากไปไม่เอาดีกว่า เพราะต้องเหนื่อยสะกดชื่อให้คนอื่นตลอดเวลา คนไทยล่ะครับ ตั้งชื่อให้ลูกยังไง ปัจจัยไหนสำคัญมากที่สุด ช่วยตอบในคอมเมนต์ด้วยนะครับ